สวัสดีครับ กลับมาพบกับบ้านโปรแกรมนะครับ วันนี้ก็จะเป็น คลิปที่ 11 หรือว่า 12 แล้วนะ น่าจะ 12 แล้วนะครับ กับวิธีการแก้ไข ปัญหาของตัว Google Chrome หายไปจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับน่าจะแก้ปัญหาได้หลาย ๆ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ สำหรับคนที่ไม่เก่งด้านเทคโนโลยีนะครับ หรือว่าด้านคอมพิวเตอร์นะครับ หรือ ไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะครับ สามารถทำตามผมได้นะครับ รับรองว่าทำตามได้ แน่นอนนะครับ ทำได้ 100% นะครับ ตรงนี้เนาะ นะครับ ก็ทำตามผมได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมถ่ายคลิปวิดีโออยู่นะ ก็จะเป็น Windows 10 นะครับ 64 บิต สำหรับการเช็คว่าเราใช้ Windows อะไรอยู่นะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์นะครับไปที่ This PC หรือว่ารูปที่เป็นไอคอนคอมพิวเตอร์ หรือบาง เครื่องก็จะเป็น My Computer หรือว่าชื่ออื่นๆนะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์มาชี้นะครับ ชี้ที่ไอคอนนั้นนะ จากนั้นคลิกขวาหนึ่งครั้งนะครับ ให้เลื่อนลงมาเลือก Properties นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่เมนูนี้ นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ ตัว โปรแกรมขึ้นมาโชว์ข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของ Windows ว่ากี่บิต Windows อะไร แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ อย่างแรกเลยเรามาดูก่อนนะครับ System Type นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็น 64 บิตนะครับ อันนี้นะครับที่ผมใช้ในการอัดคลิปวิดีโอนี้นะครับ ต่อมานะครับ Windows จะเป็น Windows 10 นะครับ รวมเป็น Windows 10 64 บิตนั่นเองเนาะสำหรับใครที่เห็นเป็นเลข 1 กับเลข 0 นั่นหมายความว่า Windows ของคุณเป็น Windows 10 นะครับ Windows 10 ไม่ว่าจะเป็น Windows Pro Home หรือว่าเป็น Windows ตัวอื่นๆ แต่ถ้าเป็น 64 บิตนะครับ สามารถแก้ไขตามได้เลยนะครับ โอเค เมื่อเราทราบข้อมูลแล้วเราก็เลื่อนเมาส์นะครับ ขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะทำการปิดนะครับ โดยคลิก เมาส์คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่ ตัวกากบาทข้างบนนะครับ เพื่อทำการปิดหน้าต่าง ทีนี้เราจะมาทำการ ทำติดตั้ง Google Chrome ใหม่นะครับ เพราะว่าไอคอนมันหายไปนะครับ เราจะได้ Google Chrome กลับมาที่หน้าจอนั่นเองนะครับ แต่ แล้วก็การตั้งค่าต่างๆ ก็จะได้รับการซ่อมแซมด้วยนั่นเองนะ วิธีการครับก็ให้เราไปที่ Internet Explorer หรือว่า Microsoft Edge ก็ได้นะครับ อย่างของผมลองใช้ Microsoft Edge ก่อนแล้วกันนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาหรือว่า คลิก ซ้ายติดกัน 2 ครั้งนะครับ เพื่อทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เอารอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวโปรแกรมกำลังรันนะครับ เนื่องจากคอมพิวเตอร์ของผมช้านะครับ ช้านิดนึงนะ เพราะว่าเป็นสเปคแบบพอใช้ได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ โปรแกรมเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาพิมพ์นะครับ พิมพ์ เขาบอกว่า new tab นะครับ รอไหมนะครับ ตรงนี้ก็ กด exit page ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ตัวโปรแกรมมันทำงานก่อนเนาะ โอเคนะครับ ในช่องข้างบนนะครับ ในช่องค้นหาข้างบนนะครับ ให้เราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งในช่องข้างบนนะครับ จากนั้นพิมพ์ไปว่า www.google นะครับ .com นะครับ พิมพ์ข้อความตามนี้เลยนะครับ จากนั้นกดปุ่ม enter นะครับ กดปุ่ม enter หรือว่า กดปุ่มไปนั่นเองนะครับ กดปุ่ม enter ไปเลยนะครับ เพื่อทำการโหลดหน้าเว็บไซต์ Google Chrome Google นั่นเองนะครับ พอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ตัวโปรแกรม ทำการโหลดหน้าเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ โอเค หน้าเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวให้โหลดเสร็จก่อนเนาะ โหลดเสร็จหรือยังนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเขาถามว่าเปลี่ยนมาใช้โคม ซ่อนโฆษณาที่รบกวนคุณจากมาแวร์เว็บ นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้คุณกดตกลงไปเลยก็ได้นะครับ ตัว เบราว์เซอร์ก็จะพาไปดาวน์โหลดโปรแกรม Chrome เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเข้าเป็น step step ไปดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนๆคนอื่นจะงงนะครับ ตรงนี้เนาะ นะครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเปิดขึ้นมาแล้วขึ้นแบบนี้นะครับ กดไม่เป็นไรไปก่อนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามา คลิกที่แว่นขยายในช่องแว่นขยายตรงนี้นะครับ คลิกไปเลย แล้วพิมพ์ไปว่า Chrome นะครับ C นะครับ H R O M E Chrome นะครับ ตรงนี้นะ จากนั้นกดปุ่ม Enter นะครับ หรือว่าค้นหาด้วย Google นะครับ ปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ ข้างล่างนี้ก็ได้ หรือว่า กดปุ่ม Enter ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ตัวเว็บไซต์ Google นะครับทำการค้นหาสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็รอนะครับ รอให้ เว็บไซต์ทำการค้นหานะครับ โอเค เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ เราจะเจอนะครับ เราจะเจอแบบนี้ Google Chrome ดาวน์โหลด Chrome วันนี้นะครับ แบบนี้นะ ให้เรานะครับ ให้เรากดไปที่ Google Chrome อันแรกตรงนี้เลยนะครับ ดูนะครับ เป็นเว็บไซต์ https นะครับ แล้วก็เป็น www.google.com ตรงนี้นะครับ ให้เราดูลิงก์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าลิงก์มั่วๆไม่ได้นะ ต้องเป็นลิงก์ตามที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับ ลิงก์ดูตรงนี้นะครับ ตามเมาส์ที่ผมชี้ไปนะครับ เมื่อเจอลิงก์นี้แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์นะครับ มาชี้ที่หัวข้อใหญ่นะครับ จากนั้นคลิกซ้าย1ครั้งนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปดาวน์โหลดตัวโปรแกรม Google Chrome นั่นเองนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ ทำการ โหลดข้อมูลสักครู่หนึ่งนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เว็บไซต์กำลังโหลดอยู่ครับ โอเค เมื่อเว็บไซต์ทำการโหลดข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ขึ้นมานะครับ กดปิดไปนะครับ เลื่อนเมาส์ไปกดกากบาทนะครับ เลื่อนเมาส์ไปคลิกซ้ายที่กากบาท เมื่อขึ้นหน้าแบบนี้แล้วนะครับ ให้เรามาตรงปุ่มคำว่าดาวน์โหลดแบบนี้นะครับ คลิกซ้าย1ครั้งนะครับ ที่ปุ่มดาวน์โหลดเลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัว เบราว์เซอร์ก็จะทำการดาวน์โหลด นะครับ ผมก็จะไปแบบช้าๆนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ นะครับ เขาว่าตัวเบราว์เซอร์บอกว่า ให้รอนะครับ ข้างล่างนะครับ เขาจะบอกว่ากรุณารอนะครับ กรุณารอ เราก็รอก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ตัว หน้าเว็บไซต์ทำการโหลดข้อมูลให้เสร็จก่อนนะครับ โอเค ขึ้นหน้านี้แล้วดาวน์โหลดหรือยังเอ่ย นะครับ เดี๋ยวรอดูซิดาวน์โหลดหรือยัง นะครับถ้าเกิดว่ายังไม่มีการดาวน์โหลดนะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์มาคลิกซ้ายตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดโคมด้วยตนเองนะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์นะครับ มาคลิกซ้ายตรงข้อความนี้นะครับ คลิกซ้ายไปเลย1ครั้งนะครับ รอสักครู่นะครับมีการดาวน์โหลดแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ตอนนี้มีการดาวน์โหลดแล้วนะครับ โอเค น่าจะดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ตัวโปรแกรมโชว์ข้อมูลขึ้นมานะ นะครับ นี่นะครับ ก็โชว์ว่ากำลังดาวน์โหลดนะครับ โอเค เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เนาะก็ ให้เรากดเปิดขึ้นมาเลยนะครับ กดคำว่า Open File นะครับ ตรงปุ่มนี้นะครับ ดูที่เมาส์ผมชี้นะ ให้คลิกซ้าย1ครั้งตรงนี้เลยนะครับ คลิกซ้าย1ครั้งตรงนี้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าของใครไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่ขึ้นแบบนี้นะ ให้เราพับหน้าจอนี้ลงมานะครับ วิธีการพับนะครับ เลื่อนเมาส์ขึ้นไปนะครับ ตรงขีดข้างบนตรงนี้นะครับ กดคลิกซ้าย1ครั้งนะครับ เพื่อพับหน้าจอ จากนั้น เลื่อนเมาส์ไปคลิกซ้าย นะครับ คลิกซ้ายติดกัน2ครั้ง หรือดับเบิลคลิกที่ My Computer หรือ This PC หรือ ไอคอนที่เป็นรูปคอมพิวเตอร์นะครับ ดับเบิลคลิกไปเลย จากนั้นนะครับจะมีเมนูด้านข้างนะครับ จะมีเมนูด้านข้างนะ ให้มากดตรงคำว่าดาวน์โหลดนะครับ เป็นลูกศรชี้ลงนะครับ ตรงนี้นะ ให้คลิกซ้าย1ครั้งที่เมนูนี้นะครับ โอเค เมื่อคลิกซ้ายแล้วนะครับ ก็จะเจอนะครับว่ามีไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะ จากนั้นนะครับให้เรา ดับเบิลคลิกหรือว่าคลิกซ้าย2ครั้งติดกันที่ตัวโปรแกรม ที่จะติดตั้งนี้นะครับ Chrome Setup ตัวนี้นะครับ ไอคอนแบบนี้นะ ชื่อแบบนี้นะครับ ตามคลิปวิดีโอนะ ดับเบิลคลิกไปเลยนะครับ มาดับเบิลคลิกไปแล้วนะครับ รอนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ตัวโปรแกรมทำการรัน นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ครับตัวโปรแกรมกำลังโหลดนะครับโหลดติดตั้งอยู่นะ โอเคเมื่อขึ้นแบบนี้แล้วนะครับเราก็ปล่อยเลยเราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ เรารอให้ตัวโปรแกรมทำการติดตั้งเองโดยอัตโนมัติซึ่งตัวโปรแกรมก็จะทำการติดตั้งตั้งค่าอะไรต่างๆอัตโนมัติซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเพราะว่า มาจาก Google Chrome โดยตรงนั่นเองปลอดภัย 100% นั่นเองนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับให้ตัวโปรแกรมทำการติดตั้งนะครับ ครับตอนนี้ก็ขึ้นสถานะว่ากำลังติดตั้งครับ เมื่อกี้ทำการตรวจสอบตอนนี้อยู่ในสถานะกำลังติดตั้งเนาะก็จะมีสถานะบอกอยู่ว่าตอนนี้ตัวโปรแกรมกำลังทำอะไรอยู่นะครับเราก็สามารถดูติดตามสถานะการทำงานของตัวโปรแกรมได้นะครับ ตอนนี้เราก็รอนะครับรอให้ตัว Windows ตัว Google Chrome เนี่ย ทำการติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยนะครับพอเวลาเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวการตั้งค่าอื่นๆนะครับก็จะกลับมาปกติเหมือนเดิม ในการติดตั้งนะครับช้าเร็วนะครับขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์นะครับสเปคคอมพิวเตอร์ของเรา ถ้าไวนะครับก็แสดงว่า สเปคคอมพิวเตอร์ของเราความสามารถในการทำงานของคอมพิวเตอร์ของเราดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ไวมากไม่ช้ามากนะครับก็แสดงว่าเป็นระดับพอใช้งานได้นะครับพอใช้งานได้ นะแต่ถ้าเกิดว่าช้าเลยแบบของผมเนี่ยจะช้ามากๆเลยก็จะเป็นแบบ ก็ช้าจะเป็นแบบช้าเลยครับ นะครับ แต่พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับการติดตั้งอาจจะช้าหน่อยนะครับ ครับตอนนี้คือกำลัง รอให้หลอดสีฟ้าเต็มนะครับเพื่ออยู่ในสถานะกำลังติดตั้งตอนนี้ ถ้าจะไม่ผิดตอนนี้กำลังคัดลอกไฟล์ติดตั้งไปอยู่ที่ ไดรฟ์นะครับไดรฟ์สำหรับโปรแกรมนั่นเองนะครับหรือว่าไปอยู่ที่โฟลเดอร์สำหรับโปรแกรมนั่นเองนะครับ ครับการติดตั้งแบบนี้นะครับ ข้อมูลเก่าจะไม่หายนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำการถอนการติดตั้ง หรือว่าไม่ทำการลบข้อมูลก่อนการติดตั้ง การที่เราติดตั้งทับไปแบบนี้นะครับ จะเป็นการ ซ่อมแซมนะครับ ซ่อมแซมตัว โปรแกรมนะครับ เมื่อซ่อมแซมตัวโปรแกรมในจุดที่เสียหายเท่านั้นนะครับ หรือว่าในจุดที่เกิดผิดพลาดเท่านั้นนะ ส่วนข้อมูลอย่างอื่นจะยังอยู่ไม่ว่าจะเป็นส่วนขยายนะครับ หรือว่าจะเป็นข้อมูลประวัติต่างๆ ที่เราเคยเล่นไว้หรือว่าท่องโซเชียลไว้ก็จะยังอยู่นะครับ รวมถึง หารหัส password อะไรต่างๆนะครับ ที่เราเคยใช้หรือว่ากดบันทึกเอาไว้นะครับ หรือข้อมูลต่างๆ ที่เราใช้ กับ Google Chrome นะครับ ที่เราไม่ได้ทำการลบนะ หรือว่า เรากดบันทึกไว้ใน Google Chrome นะครับ ก็จะยังอยู่ทุกอย่างนะครับ ตรงนี้เนาะ นะครับ โอเค เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัว หน้าจอคอมพิวเตอร์ก็จะมี ไอคอน Google Chrome ขึ้นมาแล้วนะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับ อันนี้นะครับก็จะขึ้นแล้วนะครับ อันนี้วิธีนี้นะครับเป็นวิธีสุดท้ายจะแก้ไขทุกปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับ Google Chrome นะครับ แล้วก็ตัว Google Chrome จะถูกอัพเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดด้วยนั่นเองเนาะ ทีนี้เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาใช้งานกันได้เลยนะครับ โดยการเลื่อนเมาส์ไปทำการดับเบิลคลิกหรือว่าคลิกซ้าย 2 ครั้งติดๆกัน เพื่อทำการเปิดใช้งานโปรแกรมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดการใช้งานโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ตัว โปรแกรมทำการรันตัวเองขึ้นมานะครับ โอเค โปรแกรมก็รันขึ้นมาแล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ตัวโปรแกรม ทำการรันขึ้นมานะสำหรับ อันนี้นะครับ ผมเป็นการเปิดโปรแกรมเพื่อทดสอบนะครับ อย่างนี้นะครับ โปรแกรมก็เปิดขึ้นมาปกติแล้วนะครับ ทีนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะ อันนี้ผมขอปิดตัวโปรแกรมไปนะครับ เพื่อ วิดีโอจะได้ไม่มีความยาว มากจนเกินไปนะครับ ตรงนี้ ผมปิดโปรแกรม Google Chrome ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่แก้ปัญหาหลาย ๆ อย่างที่ Google Chrome เกิดปัญหาได้นะครับ เพื่อนๆที่ทำตามนะครับ รับรองว่าใช้งานได้แน่นอนสำหรับวิธีนี้นะ ก็เอาไปลองใช้ ลองแก้ไขลองใช้กันดูกับวิธีนี้นะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe Channel บ้านโปรแกรมกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าผมจะมาแนะนำทริคหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหาการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ